เอาละครับก็ขอกล่าวสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่ผมเองนะครับ Critical Legend Boy v สอง ก็เดี๋ยววันนี้มาตอบคอมเมนต์นะครับที่ที่ที่แบบ อ่าที่บอกว่าจะทำคลิปให้ด้วยแล้วก็ตอบด้วยนะครับ เพราะว่าบางอันมัน บอกไม่ได้นะครับ โอเค ซึ่งสำหรับเม้นต์แรกเท่าที่จำได้นะครับ ถ้ามีเม้นต์ตกหล่นก็เม้นต์มาซ้ำในคลิปนี้ได้นะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ไม่ได้ทำคลิปมาเลยนะครับ ประมาณเกือบเดือนได้เลยนะครับ ที่ไม่ได้ลงคลิปนะครับ เพราะว่าไม่มีคลิปให้ลงนะ ซี แอล ก็เริ่มจะกลับไปเป็นเกมตายอีกรอบนึงแล้วนะครับ ก็ โอเคนะครับ น่าจะกลับไปเป็นเกมตายอีกครั้งหนึ่งนะครับ คาดว่าเนาะแต่ก็ ก็จากตอนที่มันเริ่มอัปเดตขึ้นมา ทีนี้คนเล่นเริ่มตกด้วย เพราะว่า ใช้ trick เดิมในการอัปเดตมากเกินไปหรอมั้งก็คือแบบใช้แต่ Chaos Heart นะครับ หลักๆก็คือแบบเน้นตัวเลือดเลือดเยอะนะครับก็เลยดูไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่ขึ้นมา แถม ก็แบบให้ฟาร์มเยอะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะออกยากด้วยนะสำหรับของนะครับ โอเคนะครับ โอ้โห ลืมเลย เดี๋ยวเอานี้ออกก่อน แล้วก็ โฟนโอเค ก็เดี๋ยวไป ตอนแรก ตอนแรกนะครับก็มีคนบอกว่า อ่า พาไปหา relic พาวหน่อยนะครับ โอเค relic น่าจะเป็น relic เท้าหมีนะทุกคน หรือว่า โอเคนะครับก็ relic ที่จะพุ่งไปหา orb เนาะ ซึ่งก็ไม่รู้นะครับว่าจะ ไปทำไมนะครับ ซึ่ง ถ้าเป็นในคลิป relic มันจะเป็น relic เก่า มันก็จะมี relic ใหม่เข้ามา ซึ่ง ผมก็ยังไม่ได้ทำนะครับ แล้วก็แทบจะลืมไปหมดอยู่แล้วว่า relic ใหม่มันมีอะไรบ้างนะครับ สำหรับ relic พาวเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ ทุกคนอยู่ตรงนี้เนาะ ให้เข้ามาจากทางเรือนะครับ เรือที่เคยเป็นเรือเขียวนะครับ ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วนะครับ ก็ให้เข้ามาจากตรงนั้นนะครับ มาตรงนี้ ก็หวังว่าเกมนี้จะกลับมาอัปเดตโดยไวแล้วก็สรรหาคอนเทนต์ใหม่ๆ ที่มันน่าสนใจเข้ามานะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็คือ หลักๆมีแต่ให้ตีมอนเลือดเยอะๆอย่างเดียวแล้วก็ด้วยความที่มันขยัน nerf ของด้วยไงเออ มีอะไรมาก็ใช้ได้แค่อัปเดตเดียว อัปเดตหน้าก็โดน nerf ไปนะครับ ต่อไปสูตรตีเคก็น่าจะมีมีคนบอกให้ทำสูตรตี Chaos Heart แบบถูกๆ ซึ่งผมก็ทำไปหลายรอบแล้วนะ แบบของหาง่ายๆ ซึ่งเอาจริงๆอะถ้าจะจะให้เร็วแล้วก็ค่อนข้างง่ายสุดก็แค่ Eternal Eternal Machine Gun นี่แหละนะครับ คู่กับ Eternal Machine Gun หาจากการ Rebirth นะครับ ให้ได้ Eternal Gun ธรรมดา แล้วก็กด Eternal Fragment นะครับ ก็หลายรอบแล้ว Eternal Gun ก็ไม่รู้จะเป็นอะไรกับ Chaos Heart นะ ด้วยความที่เกมมันไม่อัปเดตเลยนะ มันก็แทบจะไม่มีสูตรตี Chaos Heart ใหม่ๆแล้วเนาะ ซึ่งก็ใช้ Eternal Eternal Machine Gun คู่กับตัวของ อี เอ็กซ์ เอ็ม ดี นี่ก็ได้นะ คู่กันนะครับ ที่เหลือเนี่ยตามใจเลยนะครับ อยากใช้อะไรก็ใช้ใช้ไปนะครับ ยังไงก็จบได้ประมาณนาทีถึงสองนาทีนะครับ ก็น่าจะตายแล้วหนึ่งตัว โอเค ก็ต่อมามีคนบอกว่าคุยเพื่อแบบคุยคุยรับ relic ไม่ได้ใช่ไหมทุกคน คุย คุยรับ relic ไม่ได้นะตอนนี้ถ้าเกิดว่าเป็นเรือเรือนี้ก็เป็นเรือที่ มันดูบักบักนิดนึงนะครับเออ เรือนี้แหละนะครับเรือที่ยาวที่สุดนะครับ คุยคุยรับ relic ไม่ได้นะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวซึ่งถ้าคุยคุยถ้าเคยทำไปแล้วเนี่ย คุยรับได้แน่นอนครับ แต่ถ้า ยังไม่เคยทำก็ลองให้ดู ลอง ลองฟาร์มเวลให้ตันดูนะฟาร์มเวลให้ตันแล้วก็ มี internal stack นะครับ ลองเช็ค internal stack ดูว่ามันถึงสองหรือเปล่าครับ เพราะว่า relic เวลาจะทำ relic ทุกอันต้องมี internal stack สองนะครับ internal stack นะครับสองซึ่งถ้ามีไม่ครบเนี่ยให้ลองเช็คดูนะว่ามีมีครบไหม internal stack กับ level ตันหรือเปล่าครับก็ ลองดูนะครับ วันนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่ากดกดรอบเดียวหรือกดเนี่ยมันไม่ได้นะตอนนี้มันต้องกดค่อนข้างนานพอสมควรเลยนะกว่ากว่าจะ กว่าจะเสร็จนะต้องกดค้างนานพอสมควรเลย โอเคนะครับ ตอนนี้ผมใช้ curse เดี๋ยวมันต้อง ต้องเราต้องใส่ของวิ่งเพิ่มขึ้นมานะเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมใช้วิ่งนะครับ ซึ่งต่อไปนะมีคนบอกว่าให้สอนหาของจาก Blood Moon หน่อยนะครับ ซึ่ง ก็อาจจะไม่ได้สอนนะเพราะขี้เกียจ on หา Blood Moon นะมันไม่ได้มีเวลาเกิดแน่นอนนะเพราะฉะนั้น on ไปเนี่ยก็ต้อง มัน เอ เอฟ เค ไม่ได้มันต้องอยู่หน้าหน้าจอเนาะซึ่งผมก็ไม่น่าจะมีเวลาขนาดนั้นนะครับโอเค วิธีหาของ วิธีหาของจาก Blood Moon นะครับ ง่ายๆก็คือ ตอนที่มี Blood Moon ธรรมดานะครับ Blood Moon แบบไม่ full นะครับวิธีดู full เนี่ยให้ดูที่ประโยคนะประโยคมันจะแตกต่างกันเนาะ ประโยคของธรรมดากับ full จะแตกต่างกันเนาะอืม ซึ่งแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่งั้นเนี่ยให้เราดูตัวของ พระจันทร์ครับ ให้เรามองสังเกตพระจันทร์ก็ได้ว่ามันเต็มไหมแต่บางทีมันเกือบเต็มแล้วเราสังเกตไม่ดีก็อาจจะไม่ได้ครับ ซึ่งถ้าเป็น Blood Moon ธรรมดานะครับ Blood Moon แบบไม่ full นะครับ หรือก็ถ้าเป็น Blood Moon แบบไม่ full ให้เรา นั่งฟาร์มมอนนะครับ ให้เรานั่งฟาร์มมอนนะครับมันจะมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือ เอ๊ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ มันจะมีโอกาส สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีโอกาส สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะออก ออกของมานะครับ ของ มีโอกาส สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่จะออกตัวของ Blood Moon มานั่นเอง ไม่ใช่ Blood Moon อ่า Blood Tear Blood Tear นะ มึนละนะมันก็ไม่ได้เล่นนานเลยเนี่ย ก็คือ เนี่ยครับ Blood Tear นะ จะมี สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ทุกมอนทุกตัวนะ แนะนำให้วิ่งฟาร์มพวกสลามหมาแถวนี้ หรือว่า พวกหมาแล้วก็สลามม่วงแถวนี้ก็ได้ หรือว่าจะไปฟาร์มตรงผึ้งก็ได้นะผึ้ง ไปฟาร์มตรงผึ้งฟาร์มแถบแถบแรกก็น่าจะเร็วสุดนะฟาร์มตรงผึ้งก็เร็วเหมือนกันนะครับ ก็ตรงไหนก็ได้ครับที่มันมีมอนเยอะๆแล้วก็ไปฟาร์มแล้วก็ฟาร์มได้ค่อนข้างจะไวหรือว่าฟาร์มวนได้ง่ายๆนะครับ โอเคนะครับ ซึ่งพอเราฟาร์มไปปุ๊บถ้าเกิดเจอ full นะครับเราต้องมีเงื่อนไขก็อาจจะต้องเวลตันนะครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผมเวลไม่ตันนะเวลประมาณสองร้อยเวลประมาณสองร้อยเนี่ยแต่เข้าไม่ได้นะ กับอีกอีกอย่างหนึ่งก็คือ Blood Tear นะครับต้องมีหนึ่งร้อยยี่สิบห้าอันขึ้นไปนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าอันขึ้นไปไม่งั้นจะเข้าไม่ได้เนาะพอถึง พอถึงอ่า full Blood Moon นะครับให้เราเข้ามาที่ถ้ำลาวานะครับก็คือเดินมาให้สุดถ้ำเลยตรงๆมาเรื่อยๆว่าจะสุดถ้ำนะครับ สุดปุ๊บแล้วก็เข้าลาวาได้ครับแล้วก็ไปเข้าประตูตรงนั้นครับ นี่ครับ ก็ถ้าเกิดมันจะเข้าได้นะถ้าเราเวลตันน่าน่าจะต้องตันนะหรือว่าอาจจะไม่ต้องตันแต่ว่าผมว่าต้องตันนะครับก็คือสี่ร้อยแล้วก็มี Blood Tear ครบนะครับไม่งั้นจะเข้าไม่ได้ต่อให้จะเป็น full Blood Moon เนาะ แล้วก็พอเข้าไปเนี่ยให้เราไปคุยกับ เอ็น พี ซี นะครับมันมีตัวเดียวเลยแล้วมันจะสุ่มของให้นะครับโดยใช้หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Blood Tear นั่นเอง เพื่อที่จะสุ่มของให้กับเรานะครับเป็นของ Blood Moon แบบสุ่มเนาะอยู่ที่ดวงเลยว่าจะได้ของที่อยากได้ไหม ซึ่งก็ต้องใช้เยอะมากๆนะครับถ้าเกิดขี้เกียจหาก็แนะนำให้เอาของไปหา trade นะครับเท่ากับประมาณนี้นะครับสำหรับคอมเมนต์ที่ผมจำได้นะซึ่งเดี๋ยวขอไปดูเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ โอเคนะครับก็เหมือนว่าสุดท้ายนะอีกคอมเมนต์หนึ่งก็คือช่วยสอนหาของในคลิปนะครับที่ผมว่าทำเป็นห้าบิวนะครับอ่ะซึ่งเดี๋ยวผมก็จะมาเริ่มสอนหากันเลยนะครับ แต่อาจจะแบบพูดเฉยๆนะไม่ได้แบบพาไปทำอะไรขนาดนั้นก็เดี๋ยวคลิปมันจะนานนะครับ หลักๆเลยนะครับที่ผมก็จำไม่ได้แล้วว่าใช้อะไรไปบ้างนะครับ ก็อาจจะมี Black Hole ใช่ไหม Black Hole ครับ Black Hole เนี่ยหาจาก Blue Moon ครับตอน Blue Moon ไปหา fairy แล้วก็เอาของไปแลกนะครับ Wonder of You เคยสอนไปแล้วนะครับก็คือ มี Internal Stack ให้ครบนะครับแล้วมาคุยกับตัวนี้นะครับตัวนี้แล้วเดี๋ยวมันจะ ถ้าเกิดมี Internal Stack ครบเดี๋ยวมันจะบอกของที่ต้องใช้ให้นะครับ โอเค ต่อไปก็น่าจะมีพวก ถ้าเป็น Demon God นะครับก็คือ craft เอาเนาะแต่ถ้าเป็น Inferno นะครับ Inferno Demon God เป็นของ Limited นะหาไม่ได้แล้วก็ forty Demon God ก็ Limited นะตอนนี้ผม เอฟ พี เอส ตกมากละ เดี๋ยวถอดสายชาร์จก่อนนะเวลาชาร์จแบต เอฟ พี เอส มันตกเยอะนะครับ อ่าฮะโอเค ก็ มีอะไรอีกนะครับจำไม่ค่อยได้ด้วยนะครับอ่ะ เดี๋ยวขอไปเปิดดูก่อนนะทุกคน โอเคนะครับ ซึ่งผมก็ไปเอาปกคลิปมาแล้วนะครับ ก็จะดูได้นะครับ ต่อไปก็จะมี mana scroll นะครับ mana scroll นะครับ mana scroll นี้นะครับ หาจากกล่องนะครับ หาจากกล่องเนาะ โอเค หาจากกล่องนะครับ เข้าเรือเรือมาเหมือนเดิมแล้วเรือยาวต้องเรียกว่าเรือยาวแล้วเรียกเรือเขียวไม่ได้นะครับ ให้เดินตรงมาเรื่อยๆนะถัดจากบอสไวรัสมามาตรงโซนนี้นะครับ แล้วก็เดินชิดขอบไปนะขอบไปเรื่อยๆเลยนะครับ โอ้หิน อ่าเดินชิดขอบมาเรื่อยๆนะครับ น่าจะเป็นตรงหินนะครับ นี่ครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ mana scroll เนาะ ต่อไป เอช พี หาจาก Black Market นะครับ เกิด ก็ถ้ามันเกิดเนี่ย มันก็ต้องเดินหาเอาตาม map นะครับ อ่าฮะ ต่อไปคือ Universe Void นะหาจากการ Rebirth นะครับ Universe Void เนาะ หาจากการ Rebirth แล้วก็ อ่า Ender of Mortal ก็คือหาจากการ Rebirth เหมือนกันนะครับ Rebirth แล้วก็กด Eternal Fragment ใส่เนาะ อ่า Bloodshed ก็หาจากมอนแดงในถ้ำนะครับ นี่ Wonder of You เนาะ Knowledge Cube หาจากการเก็บอุกกาบาตนะครับ แล้วก็ Spirit Bunny Ear เป็นของอีเวนต์นะครับ Last Wish หาจากการเปิดถุงสีทองนะครับของ ไอ้นี่นะครับของบอส Challenger นะครับ อ่า Witch Stocking นะครับ Inferno Demon God หาไม่ได้แล้วนะครับ Witch Stock ก็ เป็นของจากไอ้นี่นะครับ เป็นของจาก Blood Moon เนาะไปสุ่มเอานะครับ Legendary Fighter หาจากบอสซามูไรนะครับโอนิผาดหาจากบอสโอนิเนาะเดี๋ยวพาไปดูนะครับ อยู่ที่เกาะซามูไรเนาะ วิธีมาเกาะซามูไรเนี่ยให้เราเข้าเรือสีเหลืองนะครับให้เราเข้าเรือสีเหลืองมาเนาะ นะครับ ไม่วาร์ปนะเดี๋ยวงงนะเผื่อใครไม่เคยมานะให้เราเข้าเรือเหลืองมาก็ เดินมาเรื่อยๆตรงนี้นะครับใครยังไม่ทำ quest ก็รับ quest ก่อนนะเพื่อที่จะเข้าเกาะนะเพื่อเอากุญแจนะครับ ถ้ามีกุญแจก็เข้าเกาะได้นะครับอ่ะ บอสซามูไรจะอยู่ตรงปราสาทข้างบนตรงนั้นนะครับ ถ้าโดนมอนนี่แย่เลยนะ นี่ครับ จะอยู่นี่เป็นซามูไรตัวนี้นะโอกาสออกหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่า ซึ่งใครมี pass เนี่ยเวลา Black Market เกิดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็คือโอนิโอนิอยู่นี่นะครับออก drop โอนิผ่าเนาะ ต่อไปนะครับวิทไอพวกของแดงเข้มนะครับ ออกจาก Blood Moon หมดเลยนะครับ ข้างล่างก็ออกจาก Blood Moon นะครับ แล้วก็ Sonic Ox นะครับ หาจาก Blue Moon นะครับ ตอนที่ก็เหมือน Black Hole เลยนะครับ ตอน Blue Moon หา fairy เอาของไปแลกครับ ต่อไป Rift Scroll นะครับ หาจากการรวมหก Rift นะครับ Cursed Bill นะครับ หาจากมอนนะครับ มอนในวอยโอเค ครบแล้วนะ Cursed Bill หาจากมอนใน The Void นะครับ วิธี มา The Void นะครับ น่าจะพอรู้กันอยู่นะ หรือเปล่า วิธีมา The Void ก็คือ ให้เราเข้าเรือเรือเขียวยาวครับ <laughs> ตรงนี้มันไม่บั๊กนะ ตรงนั้นมันบั๊กนะครับ แล้วก็ให้เราเดินตรงมาเรื่อยๆนะ ผ่านป่าตรงนี้มา มันก็ให้เดินตรงมาเรื่อยๆนะ แล้วให้เดินติดหินไว้เรื่อยๆนะเดี๋ยวก็จะเข้ามาตรงนี้ กระโดดลงไปเลยนะครับ ถ้าเวลถึงร้อยนะ น่าจะร้อยนะ ถ้าจำไม่ผิด โอเค เดี๋ยวเปิดแสงเพิ่มก่อน ถ้าเวลถึงร้อยก็กระโดดลงไปเลยนะครับ Cursed Bill นะครับ drop จากมอนพวกนี้นะครับ นี่ครับ โอเค เดี๋ยวกลับไปที่ spawn ครับ โอเค ต่อไปครับ Rift Scroll นะครับ หาจากการที่เราน่าจะต้องเราต้องรอ full moon นะ full moon ธรรมดานะครับ ไม่รู้ว่าได้เป็น full moon event จะทำได้หรือเปล่านะครับ พอให้เรากระโดดมานะครับ ให้กระโดดมาตรง โหสูงด้วย กระโดดไม่ถึงด้วย เดี๋ยวน่าต้องไต่ต้นไม้ไปนะ ปึ๊บโอเค ให้เรากระโดดมาตรงนี้นะครับ ตอน full moon เนาะ ซึ่งตอน full moon เนี่ย ให้เราเงยหน้ามองพระจันทร์นะครับ ซึ่งพอพระจันทร์อยู่ประมาณกลางหัวเราก็กดได้เลยเนาะ ซึ่งเราซึ่งมันจะเสียของหกอย่างนะครับ ก็คือ Rift ทั้งหมด เอ้ยห้าอย่างนะครับ น่าจะห้าเนาะ อาร์ เอฟ ที นะอันนี้ครับ ทั้งหมดห้าอย่างนะครับ อย่างแรกครับ Rift Spam นะครับ ได้จากการฆ่า slime ครับ อ่า slime ทุกชนิดเลยนะครับ slime ทุกชนิดเลย drop จาก Rift Spam หรือว่าจะไม่ได้ว่าเป็น slime ทุกชนิด หรือว่าแค่ slime สีเขียวนะครับ จะมีโอกาสหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่จะออก Rift Spam เนาะเอ๊ะ ใช่ใช่หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่าหนึ่งน่าจะหนึ่งอันนี้ อันนี้จำไม่ได้แล้วนะเปอร์เซ็นต์การออก Rift นะครับ Rift Future ครับ จะออกจากอุกกาบาตนะครับ ซึ่ง Rift Future เนี่ยจะออกจากอุกกาบาตซึ่งเราต้องเก็บอุกกาบาตต่อเนื่องนะครับ ต่อเนื่องกันประมาณสี่ห้ารอบนะ ประมาณสี่ถึงเจ็ดรอบนะครับ เราจะได้ Rift Future อันนี้การันตีครับ แต่ต้องเก็บแบบติดต่อกันนะ ถ้าพลาดอันเดียวเนี่ยก็ไม่ได้ครับ ต่อไปครับ Rift Friendship นะครับ อันนี้หาได้จากการ rebirth เท่านั้นนะครับ Rift of Death นะครับ หาได้จากการ craft ตรงจุดแรกเลยนะครับ warp ไปเลยนะจุดแรกนะโอเค craft ได้จากร้านตรงนี้เลยนะสำหรับ Rift of Death นะครับ craft ได้จากตัวนี้นะ ปึ๊บ น่าจะอยู่ในออเดอร์นะ นี่ครับ Rift of Death เนาะก็สุดท้ายครับ Rift Light ก็คือหาจาก เนี่ย black market พวกนี้นี่แหละนะมันจะมีโอกาสขายอยู่นะ ราคาก็จำไม่ได้แล้วนะน่าจะล้านหนึ่งหรือห้าล้านนี่แหละ โอเคนะครับ และก็แน่นอนครับว่าผมก็อาจจะใครที่อยาก ดูผมดูผมทำเกมอื่นก็ไปดูได้ที่อีกช่องหนึ่งนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเอาไว้ในคอมเมนต์ไม่เอาไว้ ไม่ไม่ไม่อ่าเดี๋ยวผมจะเอาไว้ในคำอธิบายคลิปแล้วกันนะ ไม่อยากเอาไว้ในคอมเมนต์นะครับโอเคเอาไว้ในคำอธิบายคลิปก็แล้วกัน ซึ่งช่องนั้นเนี่ยก็คือช่อง อ่า not Critical legend boy v สอง เนาะ ซึ่งจะเอาไว้ลงเกมอื่นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครไม่คิดจะดูเกมอื่นอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรครับ ซึ่ง ก็เอาไว้เช็คก็ได้ครับว่าผมยังอยู่ไหม เพราะว่า เนื่องจากที่บางทีผมอาจจะไม่ได้ทำคลิป ซี แอล เลยนะ ถ้าไม่มีใครได้ถามคำถามอะไรเข้ามา ผมก็อาจจะไม่ได้ทำเลย เพราะช่วงนี้ก็คือไม่ได้เล่น ซี แอล แล้วด้วยนะครับ ก็รอวันที่มันจะอัปเดตอย่างเดียวถึงจะน่าจะได้กลับมาเล่นนะครับ เพราะว่าตอนนี้กลายเป็นเกมตายเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งก็โอเคครับ ถ้าใครอยากดูเกมอื่นก็กดเข้าไปในลิงก์ช่องตรงคำอธิบายคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ